ขอนแก่นเป็นแดนสวรรค์งามเหลือลำพันฮีตของความดี วัฒนธรรมมรดกมากมีบุญประเพณีได้สืบทอดต่อมา แก่นขอนเมืองนครขอนแก่นเป็นปึกแผ่นมั่นคงอาณาพระธาตุขอนแก่นสูงเด่นงามตาเคารพบูชาเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่ เมือง โอ้โอ้โอ้เสียงแคนตุเลลั่นเป่าคูณก็เคียงคลอเคล้าเมืองขอนแก่นเฮาได้ม่วนซื่นโฮแซวเมืองขอนแก่นเฮาได้ม่วนซื่นโฮแซวผ้าไหมสวยงามเลอล้ำวัฒนธรรมผูกเสี่ยวไมตรี เที่ยวขอนแก่นนครใหญ่มากมีบุญประเพณีฮีตของดีงามไดโนเสาร์สิรินธรลือกองโอลิมปิกเหรียญทองเรื่องชื่อลือนามนี่คือศักดิ์ศรีเมืองคามทั่วแผ่นดินสยามได้ชื่นชมยินดี ขอเชิญเที่ยวนครขอนแก่นเมืองดอกคูณเสียงแคนมากล้ำประเพณีพุทธถิ่นงามเด่นคนดีขอเชิญน้องพี่มาเที่ยวเมืองขอนแก่นขอเชิญน้องพี่มาเที่ยวเมืองขอนแก่น
สวัสดีครับขณะนี้ลุงแดงอยู่ที่บึงแก่นนครอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น วันนี้ได้มีโอกาสมาปฏิบัติธรรมณสถานที่ปฏิบัติธรรมแห่งใหม่ ที่ใดที่ทำให้กายและใจเป็นสุขลุงแดงจะถือว่าที่นี่คือที่ปฏิบัติธรรมวันนี้ได้มีโอกาสมาประชุมที่โรงแรมเจริญธานีเกี่ยวกับเรื่องของระเบียบทางด้านการคลังและการพัสดุที่โรงแรมเจริญธานีอำเภอเมืองขอนแก่นซึ่งจัดโดยสมาคมบริหารงานทั่วไปกระทรวงสาธารณสุข หลังจากเสร็จการประชุมก็ได้มาเดินชื่นชมบรรยากาศที่สถานที่ปฏิบัติธรรมแห่งนี้อิจฉาคนขอนแก่นที่ได้เห็นทิวทัศน์ที่สวยงามใจกลางเมือง และบริเวณโดยรอบก็มีเส้นทางให้วิ่งออกกำลังกายได้รอบบึงแก่นนครเรียกได้ว่าถ้าวิ่งหนึ่งรอบรับรองว่าโอ้โหแข็งแรงแน่นอนทุกวันทุกวันและก็ถ้าใครชื่นชอบการเต้นออกกำลังกายก็สามารถเต้นออกกำลังกายที่บึงแก่นนครแห่งนี้ครับและตอนนี้ลุงแดงก็อยู่กับผู้สูงอายุกลุ่มหนึ่งซึ่งเป็นสมาชิกชมรมผู้สูงอายุของโรงพยาบาลศูนย์ขอนแก่นมาปฏิบัติธรรมให้กายและใจเป็นสุขอยู่ที่นี่ลุงแดงก็เลยอยากให้ท่านได้มาฟังความรู้สึกของ ผู้สูงอายุกลุ่มนี้กันนะครับ
คือแกนนำออกกำลังกายชื่อกรกนกปทุมธนทรัพย์นะคะพาผู้สูงอายุออกกำลังกายอยู่ณตรงนี้ชมรมผู้สูงอายุดอกคูณและอาสาเมตตาธรรมโรงพยาบาลขอนแก่นและก็เป็นผู้รักสุขภาพของเทศบาลนครขอนแก่นด้วยค่ะก็ทุกวันจันทร์พุธศุกร์ก็จะมาณลานตรงนี้บ่าย 3 โมงก็จะมาบาร์สโลปอย่างที่ท่านเห็นนะคะแล้วก็ 4 โมงครึ่งประมาณนั้นนะคะก็ขึ้นเต้นนำอยู่เวทีแล้วก็สมาชิกก็ประมาณ10 กว่า 20 กว่าประมาณนี้นะคะอันนี้ที่เห็นน้อยก็เนื่องจากว่าเว้นดินฟ้าอากาศด้วยค่ะฝนค่ะก็เลยมาน้อยกันวันนี้ค่ะ
ครับและนี่ก็คือผู้ที่มีความสุขของเมืองขอนแก่นที่ลุงแดงอยากจะนำไปให้พี่น้องชาวไทยได้ชมกันว่าคนขอนแก่นเขามีความสุขกันที่บึงแก่นนครกันอย่างไร ก็ขอให้ทุกท่านได้สร้างความสุขด้วยการออกกำลังกาย ถือว่าเป็นการปฏิบัติธรรมอย่างหนึ่ง ทำให้กายและใจเป็นสุขนั่นแหละคือการปฏิบัติธรรมที่ใดทำให้ใจเป็นสุขและกายเป็นสุขที่นั่นคือที่ปฏิบัติธรรมลุงแดงขอแนะนำสถานที่ปฏิบัติธรรมแห่งใหม่ของคนขอนแก่นก็คือที่ บึงแก่นนครแห่งนี้นะครับพี่น้องชาวไทยครับ ผู้สูงอายุ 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 ขอนแก่นเยี่ยมขอนแก่นเยี่ยมขอนแก่นเยี่ยม